I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
สิทธิ์ทางหัวใจ
อะไรซุบซิบอะไร ซุบซิบอะไร ไม่ได้ยิน
หนูก็บอกว่า
ก็ไม่ลง
ถ้าวันแต่งงานนะตอนนั้นแต่งหน้าไงน่าจะสวยน่าดู
โอ้ นายคนมีความรัก เอาให้ป๊าป๊าดีกว่า
ขอซ้อนหน่อย
อืมจะแต่งแบบไหนดีครับชายทะเลหรือว่า
อะไร
จัดที่บ้าน
อะไรดิเลือดจะเต็ม
ถามถามด้วยก็จะแต่งกับใครก่อน
ผมฝันผมฝันผมฝัน
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
เดี๋ยวจะทำฝันให้เป็นจริง
โอ้
โอ้
ที่ว่ามันไม่มีอะไร
อะไรต้องทำไม
เปล่าต้องเฉย
เอา จ้องหน้าอยากมี
ๆขนมจีนอ่ะเป็นเส้นแต่ถ้าอยากมีแฟนขี้เล่นน่ะต้องเป็นเรานะ
นี่
วันนี้วิ่งยัง
เฮ้ยใจเย็น
วันนี้ฝนตก แล้วก็ไปทำบุญมาด้วยแล้วก็ฝนตกตอนเย็นไม่ได้วิ่งมาสองวันแล้ว
ฝนตกได้โอกาสเลยนะ
สองวันแล้วเนี่ยฝนตกสองวันแล้วเมื่อวานก็ฝนตกวันนี้ก็ฝนตก
ทำไมไม่วิ่งกลางฝน
ไอ้โป๊ะ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่สบาย
อืม
ไม่สบายแล้วใคร
เราจะไปดูแลไง
ไม่สบายแล้วใครจะมาป้อนยาเราเราไม่ได้มีแฟนเหมือนคนอื่นเขานะ
เราจะไปดูแลไง
เธอคน
โอ้
แล้วเรื่อง
จะมาดูเลยพี่เอาด้วย
ตกลงเมื่อคืนหมายความว่าไง จะเริ่มง่ายได้
เดี๋ยวพี่เราพอดีแหละเสื้อพี่อิมส่งมา
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปเสาร์อาทิตย์นี้แหละเดี๋ยวให้กันนั้นว่างๆกันเข้าไป
ว่างครับ ใจว่างครับ
เอ้ยใจว่างด้วย ไม่สองสามวันเนี้ยสองสามวันนี้เขาทำตัวน่ารักนะกำนันอะ เออสองสามวันนี้เขาแบบ คิดถึงดิ ไม่มีวันไหนหรอกที่ไม่คิดถึงกำนันอะพี่ยังคิดถึงกำนันทุกวันแหละ
พี่จอยจริงไหม
ผมไม่รู้ว่ารักไหมแต่ผมชอบ
อ๋อถ้าคุณชอบพี่จอยคุณก็ ลงพื้นให้ผมดูสักยี่สิบครั้งดิ
โอ้
อุ้ยลุกทันทีเลย
เออก็แค่นั้นแหละเออ
เอาอีกเอาอีก
ยี่สิบ
และรักจริง
โอ้โหนี่ เฮ้ย ก็ได้ทำ
แค่ไม่ต้องทีด้วย
ไหน ลงพื้นยังยี่สิบครั้ง
เร็ว
ตอนไหนผมยังไม่เห็นผมผมออกไปธุระมา
เหมือนลงไปแล้ว เอาตัวจะไปไหนนะ
เอาไปเอาไป
ผมยังไม่เห็น เออหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้า เฮ้ยสิบหก เจ็ด
ไปลงเลย
แปด สิบแปดแล้วเร็วนี่อย่าอ่อนแอเก้า ครั้งนึง เออ ยี่สิบเออโอเคนั่นแหละ
แล้ว
อย่าเผลอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอจะได้ไม่เผลอทำอะไรไว้ห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย